นี่เราจะมาหยุดรถไฟกันนะครับ ได้ของขวัญอีกแล้ว สองจุดห้า มาอย่างแรกเลย มาวิ่งบนลู่วิ่งก่อน คลิก คลิก คลิกไปเรื่อยๆยาว ถ้าผมคลิกไปเรื่อยๆนี่ น่าจะวิ่งเหมือนยูเซนโบล อ่ะ พอละ ไหน หยุดรถไฟยังไงอะ เราต้องรอรถไฟมา เฮ้ย ไม่ใช่ดิ เราต้องอันนี้ วิ่งเข้าไปนี้ ต้องต้องมีค่าพลังหนึ่งร้อย มา ฝึกต่อ ยกดัมเบล อืม เอาสักสองร้อยพอ อ่ะ โอเค พอได้ละ ต่อไปไปหยุดรถไฟกัน ดูสิเป็นไง เฮ้ย ไฟออกมาแล้ว โอ้ แปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่า เฮ้ย คลิก ยา เฮ้ย หยุดไฟได้ Oh my god amazing อะไรเนี่ย อืม เอ๊ะ มีรีเบิร์ดด้วย เกิดใหม่ โอเค เกิดใหม่ไปเลย เฮ้ย มันจะรีเบิร์ดได้อีก โอ้ แล้วก็ต้องฝึกใหม่ ไปเรื่อยๆครับทุกคน นี่นี่นี่ฝึกอันนี้ดีกว่า เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ ได้ทีละหก เดี๋ยวผมมารับของก่อน เอ้ย ไอ้ข้างๆมี วี ไอ พี ด้วย แต่เราไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์เติม <laughs> ว่าแต่มีสกินให้ซื้อด้วยเหรอ โอ้ ก็เยอะอยู่นะ ไปหยุดรถไฟต่อ เฮ้ย รถไฟไม่เหมือนกันด้วยแต่ละครั้ง หยุด นี่ เฮ้ย ครั้งนี้เบ่งกล้ามว่ะ เวอร์เกิน เราไปได้อย่างอันเนี้ย ต้องใช้ ร้อยห้าสิบ เกิดใหม่กัน โอ้ย ได้แค่ครั้งเดียว วิ ลืมไป มาวิ่งต่อ เดี๋ยว อันนี้คืออะไร โอ้ เราใช้ Robux ฮะ เอ้า ทำไมตอนแรกไม่ได้วะ งงเลย มา ต่อ กรม ต่อ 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 เฮ้ย มีออร่าด้วยคืออะไร เดี๋ยวขอฝึกก่อน สักประมาณ เจ็ดแปดร้อย เมาส์จะพังละ <laughs> โอ้ย เลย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  คืออะไร อ๋อ ออร่า แต่ยัง เรายังปลดล็อกไม่ได้อะ ต้องรอ เฮ้ย สัตว์เลี้ยง เดี๋ยวขอไปทำอันนี้ก่อน มา ฮึบ ไฟมาแล้ว เออ ได้สี่สิบ เราต้องไป อ๋อ เราต้องไปไกลๆหรือเปล่า ถึงจะได้เยอะ ลองดูดิ ปุ๊บ ไม่ นี่ เราต้องหยุดให้ได้ ขอไปรัวๆเลยแล้วกัน จึ๊บ นี่ ครั้งนี้ได้แปดสิบ เราต้องหยุดตรง อยู่ตรงนี้สีแดง เฮ้ย ได้ร้อยห้าสิบแล้ว ครบละ แล้วแต่สัตว์เลี้ยงอยู่ไหนอะ อ๋อ สัตว์เลี้ยงอยู่นี่ ดูดิมีตัวอะไรบ้าง ใช้ครั้งละห้า อืม เกลือแน่ ได้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปดิ เหมือนเดิม อีกครั้งหนึ่ง โอ้โห เกลือเน้นๆ อันนี้ล่ะใช้ Robux อันนี้ เดี๋ยว ปึ๊บ เฮ้ย ได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าดี ใช้ได้ มา หยุด นี่ เอาปั๊มรัวๆเลยนะ เฮ้ย ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้คืออะไร อ๋อ ปล็อกพื้นที่ ต่อไป ไป ไปด้านต่อไป ชึบ ซื้อไปแล้ว รับของขวัญก่อน ไข่หนึ่งใบ เอ๊ะ เอ๊ะ ตัวอะไร กระต่าย อืม อืม ก็ดีอยู่ นะ ฝึกต่อ ได้ครั้งร้อยสิบสอง ต่อวิ อืม ฝึกเร็วนะ อาจจะว่ามีสัตว์เลี้ยงด้วย เลยฝึกเร็ว ดูสกินก่อน อันไหนอะ นี่ หนึ่งพัน ขอลอง หนึ่งพันก่อน เป็นไง เฮ้ย ตัวเป็นแบบดินเหนียวอะ นะ ลองแบบนะครับ โอ้ ยังไม่พอ ไม่พอ ขาดอีก เดี๋ยวเดี๋ยวฝึกก่อน อืม ฝึกไป ฝึกไป หมื่นละ อ่ะ เปลี่ยน เป็นนี้ ปึ๊บ เป็นไง <laughs> ตัวเป็นไม้เลย โอ้ ฝึก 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 ปึ๊บ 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 ยังง่ายยังง่ายปึ๊บปึ๊บปึ๊บยกไป เอาสักสองหมื่น เออ โอเค รับอีก อืม ในรางรถไฟนี่เหรอ แปดพันห้า เฮ้ย เอ้ย หยุด ปุ๊บ โห ครั้งนี้โหดจริง ซื้อออร่าได้ละ ไหนลองดูปุ๊บ เป็นไง เฮ้ย โคตรเท่อะ เดี๋ยวเราขอฝึกต่อแล้วกัน ยังไม่พอใจ สักสี่หมื่นก็พอแล้ว เหลือเฟือ ตอนนี้สามารถ rebirth ได้ละ แต่เราค่อย rebirth แล้วกัน ไป ต่อ มาแล้ว เฮ้ย ปึ๊บ มันจะหยุดได้ดีครั้งนี้ ไปต่อ มา อืม ช่วยใช้ได้ ไปไปดูสัตว์เลี้ยงมากัน เฮ้ย อะไรเนี่ย บูสต์พลังงาน สัตว์เลี้ยงอยู่นี่ เอ๊ะ ดูดิ มีอะไรบ้าง อืม ลอง ก็แต่เช็คกันเท่าไหร่ ห้าสิบ เฮ้ย ชิวๆ สุ่มรัวๆเลย ได้แต่ตัวเดิม โคตรเกลือ พอก่อน เกลือเกิน รีเบิร์สแล้วกัน ขึ้นขึ้น อู้หู ขึ้นอย่างเยอะ ขึ้นทีละเจ็ดพันสองร้อย ไม่ใช่ดิแปดร้อยดิ ขออภัย ไปเลยแสน เรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นเร็วอยู่นะเนี่ย ด่านต่อไปมันต้องใช้เท่าไหร่ ดูกัน Forest ต่อไปเป็นป่า ใช้หกพัน อ่ะ หยุด เฮ้ย ครั้งนี้ใช้ได้ สองครั้งก็ได้แล้วนี่หว่า นี่ได้แล้วครบแล้ว เดี๋ยวไปดูออร่ากัน มีอะไรบ้าง อืมห้าพัน เดี๋ยวเดี๋ยว ขอรีเบิร์ตก่อนแล้วกันค่อยไปด่านต่อไป ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ อย่าหยุด ชืบไปแสนหนึ่งโอเคสปินก่อน ได้เลย power โอ้ หยุดชืบ โอเคไปได้ละ ของอะไรอีก ตัวละคร ไม่สัตว์เลี้ยง ตัวอะไรอะ คูณสามสิบมันถือว่าดี ไปตามต่อไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืม นี่เลย อืม ครั้งละห้าพันต่อวิ เฮ้ยใครเนี่ย ตัวเขียว ซื้อสกินนี่ไงสองแสนห้า ไม่เอา ลองห้าแสนพอป่ะ ไม่ใช่เท่าไหร่ สองแสนเฮ้ย เหลือเฟือ ครั้งนี้เป็นรถบัส หยุดอุ้ย ครั้งละแสนห้าอุ้ย เริ่มเยอะขึ้นมาเรื่อยๆ สุ่มสัตว์เลี้ยงก่อนละกันนะ อืมเกลือด้วย เฮ้ยหมดละ คือตัวอะไร ลองดู อ๋อ ใช้ตัวเดียวกันเดี๋ยวลองดู เป็นไง อ๋อ ก็คือเป็นตัวสีทอง คูณมาสอง เฮ้ยหมดแล้ว ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แป๊บเดียวหนึ่งล้านละ พอกัน นั่นต่อไปใช้เท่าไหร่ ล้านสอง ชิวๆสองสามครั้งเล่นสองสามครั้งก็ได้ละ นี่ซื้อออร่าก่อน ออร่าน้ำเป็นไง เท่ไหม เฮ้ย เท่อยู่นะ ลองอันนี้ดู อันนี้ก็เฟี้ยว แต่อันนี้น่าจะเฟี้ยวกว่า เฮ้ย อันนี้แบบ เฟี้ยวอยู่ แบบนี้แล้วกัน เฮ้ย อันนี้ก็เท่ ไป มาปึ๊บ นี่ หยุด รับของขวัญพีช เอ้า ทำไมรับไม่ได้ งงเลย นี่ได้แมวน้ำแล้ว สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ได้มาสองตัว เริ่มดี นี่กว่า เฮ้ย อันนี้เข้ากับตัวดี แล้วก็นี้เลย รีเบิร์ดด้วย ดูเฟียว ไปฮึบปึ๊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 บ ไวมากครั้งนี้ ไวสุดๆ โอเค พอได้แล้ว เอา หยุดมันปึ๊บ โคตรเท่ โคตรเฟี้ยว โคตรอันตราย โคตรตึง มา หยุดต่อ อีกครั้งหนึ่ง จะไปด่านต่อไป ยึบ เนี่ยเป็นไงล่ะ เท่ไหมล่ะ ปึ๊บมีกี่ด่านอืมมีเยอะเลย อ่ะ ด่านนี้ปึ๊บ อืมเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว ครั้งละหมื่นห้า บูทด้วย ไอ้นี่ล้านไม่ได้ ล้านเท่าไหร่ถึงจะได้ล้านแปด นี่ไงได้ละสองล้านละ มันบูท ได้เท่าไหร่กันสามสิบกว่าวิ อืมขึ้นมาสิบล้านละ แต่ยี่สิบล้านเปล่า อาจจะแต่ยี่สิบล้านก็ได้นะ นี่ ยี่สิบล้าน อืม ยี่สิบห้าล้าน ลองหยุดนี้ เฮ้ย หืม มันออกมาจากมิติเลย อือ ครั้งละหกล้าน ใช้ได้ใช้ได้ หมดเลย ซื้อนี่ก่อนแล้วกัน เอฟเฟกต์ ฮึบ แล้วก็ฮึบ นี่ เท่เลย เอ้า แล้วไม่ได้ โอเค ไม่รับก็ได้ เราไม่แคร์ เราไม่งอ เราไม่แคร์ พอไม่มีปูแล้วมันขึ้นยาก ขึ้นอย่างยากเลยทุกคน โอ้โห นี่สัตว์เลี้ยง อันนี้เหรอ ครั้งละห้า โอ้โห ไม่พอ ตายละ พอพังก็วันนี้แหละ ไป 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 สักเจ็ดล้านก็พอแล้ว โอเค จะล้านแล้ว ไป ไป จะหยุดไม่ได้ ไม่แน่ใจ ที่ยากครั้งนี้ โอ้ โห โห กว่าจะหยุดได้ อย่างยาก อ่ะ สุ่มสัตว์เลี้ยงกัน แต่กระรอก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในแมวฮะ มันแมวยังไง มันหนู กระรอก เกลือ เฮ้ย ได้สิบสี่เปอร์เซ็นต์อะ ดีละ ดีละ หมดละ โอ้ อะไรเนี่ย ฤดูกาล ภารกิจรายวัน รางวัล อืม อืม อย่างนี้นี่เอง ร้อยห้าสิบสี่อัน ไม่พอ มาฮึบ กว่าจะขึ้น โคตรยาก สักประมาณสิบล้าน อาจจะได้อยู่ แต่เมาส์อาจจะพังก่อน แต่ถึงแน่นอน ไปต่อเร็ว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  ฮึบฮึบฮึบ อีกนิดเดียว โอเค สิบล้านเรียบร้อย สมสปิน ได้สี่สิบปิน มา ลองหยุดดู จะเป็นไง ไปฮึบปุ๊บ ยังยากเหมือนเดิม แต่ถือว่าดี โอเคครับ สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย